สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อน ใครที่ยังไม่เคยได้ ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย การแจกไม่มีอะไรยากค่ะ หาโค้ดให้เจอ หาเวลาให้เจอ แล้วก็แอดไลน์ พอถึงเวลาที่ประกาศในคลิปเราก็กดส่ง เดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าใครที่พิมพ์โค้ดไม่ถูก พิมพ์เวลาส่งตามเวลาไม่ถูก เดี๋ยวระบบจะบอกว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ก็เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ห้าในวันนี้ก็คือคำว่า อากาศ บอกหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ใครทันก็ดีใจด้วย ใครไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ส่วนใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม สามารถดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะ